สวัสดีครับ แนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพมรสุขชื่น อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชื่อเล่นชื่อมังกรครับผม
น้องมังกรนะ อยู่ชั้นป .6 นะ มา วันนี้เรามาในบทเพลงอะไรครับผม
เสน่ห์ลูกทุ่งครับผม
เสน่ห์ลูกทุ่งดูตื่นเต้นนิดนึงนะลูกนะ มา สุดท้ายใจเขาลึกๆปล่อยออกมา อ่ะ สุดท้ายเขาลึกๆหากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัก คนอื่นสบายดียกเว้นน้องมังกร พร้อมนะลูกนะ เสน่ห์ลูกทุ่งน้องมังกรค่ะ
เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมีมนต์ขลัง ยินเสียงขลุ่ยดังพลิ้วลมพัดมาชายทุ่ง เด็กขี่หลังควายผ้าขาวมาคาดพุ่งไฟฟ้าเรืองรุ่งเป็นลูกทุ่งไทย เสน่ห์ลูกทุ่งเย้ายวนอารมณ์ น่าชื่นน่าชมน่าอนุรักษ์เอาไว้ เพลงพื้นบ้านเราก็ไม่สูญหายเพราะเพียงจับใจชั่วลูกชั่วหลาน งานวัดที่ไหนต้องไปแข่งขัน ประกวดประชันกับเขาที่นั่น ลูกทุ่งเสียงทองวอนแม่แจ่มจันทร์มาลัยพาขวัญให้ลั่นเวที เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นชวนให้ฝัน เป็นเหมือนสวรรค์ นำพาให้มากันที่ น้ำเสียงนานาไม่เค ช่วยที่เป็นมิตรไมตรีไม่มีวันลืม งานวัดที่ไหนต้องไปแข่งขัน ประกวดประชันกับเขาที่นั่น ลูกทุ่งเสียงทองวอนแม่แจ่มจันทร์ มาลัยปลอบขวัญให้ลั่นเวที เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นชวนให้ฝัน เป็นเหมือนสวรรค์ นำพา ให้มากันที่ น้ำเสียงนานา ให้เธอช่วยที่เป็นมิตรไมตรีไม่มีวันลืม
เสน่ห์ลูกทุ่งน้องมังกรพงษ์ปนดค่ะ มาสู่ผู้เข้าประกวดคนที่ 6